วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ปูไหนเนาะ
ไปเลยเนี่ย
ผู้ใดเนาะบาดนี้เนาะพี่น้องผู้ใดมาเนาะ
ปูไหนเนาะปูเอ้ย
ผู้หรือยาเนาะมา
ปูปัญญาบอกเออ ปู
กูนอนนะ มาอยู่เป็นประจำ รอเขาลูกกับหลานตัวมาน่ะ
ปูเฮยาเนาะมานี่อยากหูจักเด้ เนี่ย โอ้กูมาแห้งเถอะวะ
พ่อแก่นถามเลยพ่อแก่นถามเลย
ปูไหนเนาะมานี่ปู ปูซื้อวางไหนเนาะ ลูกหลานอยากหูจัก ปูไหนเนาะปู ปูซื้อวางไหนเนาะ
ทำไมลูกเอ้ย
อ๋อ
เอ้านำบ่ได้ว่าซั่น
โอ้เป็นไดเนาะคือว่าน้องหนูกำบานบ่ได้เนาะปู
กูนอนเคยลงประจำมันละ
อ๋อมีสมมติกับปากกา
โอ้ มาแห้งแต่เนาะลูกหลานเดี๋ยวหูจัก
สมมติอันนั่นนะสมมติกับปากกานะ
โอ้ปูเสียวน้ำโศกมาให้ตัวนี่แม่ปูมาหาลูกหาหลานครั้งนี้ น้ำโศกน้ำไส้มาให้ลูกให้หลานบอกปู
ปูตามไอ้ตัวเล็กมาลูกเด้อ
แม่เอากับปูว่าไม่ก็น่าลูกหลานบ่หูจัก
ปูอือลือนะลูกเด้อ
ปู
ปูอือลือ
โอ้ปู
สมมติน้ำมาไล่
โอ้มาแต่ไก่ตัวนี่ปู
ปูจะลงมาแสนมานะลูกเด้อ
เออ
สันหมากแต่ว่ามีหมากก็เลย
มีหมากบ่เนาะบาด
มาตรงนี้ปูเอาเที่ยนาลูกหลาน
มีอยู่ในขัน
โอ้มีพอดีเอามาให้ปูสันเนี่ยโอ้ปูอยากมาสันข้าวหมาก โอ้ เอามาปูสัน โอ้โหโหโห ปูมาแต่ไก่ตัวนี้ของเราปูอือมาแต่ไก่
มาแต่บึงของหลวงพุ่นแล้ว
พูดแล้ว
ปู่อือลือ
ปู่ก็มาตามลูกตามหลานนะลูกนะ
โอ้เอาปูเอา สันเด้อปูเด้อ
สองคำนี่แหละ
โอ้สันให้เต็มอิ่มเลยปูเด้อ ลูกหลานเอามาให้ปูสันเต็มอิ่มเลยปูเด้ออยากเคี่ยวหมาก เอา ได้เคี่ยวหมากอิ่มหนำสำราญแล้วก็ ให้โชคให้ไส้ลูกหลานเด้อปูเอ้ย ปูมาแต่ไก่
ปู
โอ้โหโห
ปูบ่อยากปูเพิ่นฟ้อนรำมุ่นงามตัว
ว่า
รำงามตัว
ปูจะเคี่ยวหมากปูได้ดุงมาหา
ปูอือลือสิ
แต่ดุงของหลวงเนาะ
มาให้หมูมีสุขมีลาภให้ลูกให้หลานบ่ปู ลูกให้หลานบ่เป็นหยัง
เมื่อสิบ่มีบ่ได้เคี่ยวหมากสันหมากอิ่มๆนี่ก็สิปล่อยให้ลูกให้หลานตัว
เที่ยแรกนี่เนาะค่ะ ปู่อือลือมาวัด
แม่นที่แรกเขาจะได้ยินมานี่ครั้งแรกเลยแต่ปู่หวังสิเอาโชคเอาไส้สามตัวมาให้ลูกให้หลานน่ะ
นั่นแหละบ้าน
จะคอยดู
แม่นละเอาเสือมาให้แล้ว
จะคอยดูมาหาปานไก่ปานนี่
มาแล้วก็ขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อให้ลูกให้เต้าให้หลานลูกหลานเพิ่นมีโชคมีชัยนำ
ปู่ก็อยากจะมีแนวทางคือกันนะปู่มาหาลูกหาหลานครั้งนี้
มากเป็นแต่เสียบแต่ว่า
ปู่หิวหมากมาโดนแล้วดิ ปู่หิวหมาก
ไม่ขออะไรเลยนะลูกนะ ถ้าเอาแสนตัวปู่จะให้เด็กเล็กบวชจนครบพรรษาแล้วฤาษีน้อยละ ปู่ศรีสุโธ ปู่นาโกท่านฝากมานะลูกนะ
ฝากจะได้มาให้เนาะปู่
ให้บวชจนครบพรรษานะลูกนะ
ให้บวชจนครบพรรษาแปด
ให้ไผล่ะปูบวชอ่ะ
ให้ร่างไอ้ตัวเล็กนี่แหละนะลูกนะ
ให้ร่างบวชครบพรรษาบ่ปู
ให้ร่างตัวเล็ก
นี่แหละครับ
ให้ปฏิบัติธรรมอยู่ในศีลในธรรม
อืม
หนูเอ้ย
ปู่ยังให้ร่างลำถวายไหม
กูอยากให้มันรำมันรำสวยนะลูกนะ
โอ้
เปิด
ร่างกายน้อยมันรำสวยนะลูกนะ
เปิดใจไม่บ้างบ่ใจนี่บ่มีเล่นยูทูบบ่ยูทูบ
มีอยู่ตัวเฮ็ดเดา บ้านนี้มันสิ
ถวาย
มีแบบอยู่
ปูว่าไก่บ่เนาะขาสั้นแท้เนาะปู
หน้าจอนี่
เขาไปเห็นปูมาทีเดียว
ครั้งแรกนะครับ ที่ปูเลือมาที่ดงหน้าเพื่อนครับผม
เอายูทูบ
ก่อนหน้านี้เพิ่นบ่เคยมาจักเทื่อครับ
เส้นบลูทูธแม่พ่อ
ครับพี่น้อง FC อันนี้ก็เป็นครั้งแรกเด้อครับ ปู่อือลือมาจากบึงโขงหลงนะครับ มาฮอดที่เราเมื่อนี้ แต่ว่าปู่เพิ่นสิให้แนวทางผู้ใดพี่น้องก็รอเบิ่งเด้อครับ มีแนวทางมาฝากลูกฝากหลานบ่เนาะปู่
แล้วปู่จะให้เราลูกเรา
โอ้เดี๋ยวปู่สิให้ครับ
ปูว่าใจเย็นๆปูอยาก
ปูเกี่ยวหมากกัน
ปูเกี่ยวหมากสันหมากให้อิ่ม ปูอยากให้ร่ำ อยากให้ร่ำถวายจักหน้อยบ่ ปูอยากเบิ่งลูกหลานร่ำ
ก่อนไปลงที่ต้นข้อเพิ่นให้3ตัวตรงเลยได้ไหมนี่
บ่ปูนี่โอ้
เอาบาดนี้เพิ่นก็ให้คือเก่าหั่นละ
เอา
เพิ่นมาได้
โอ้
เพิ่นได้ตัดสินใจมาป่านนี้แล้ว
ปาด
ว่ามันใกล้ๆเนาะ
นี่บ่มีเรื่องคนเลย นี่บ่มีดอก
เอา
เอาไม่เอาน้ำปูไหมอุ้ย ได้ดีตัวได้น้ำปูไหม
โอ้ได้
โอ้ได้ของดีแล้วบัดนี้
โชคได้ข้าวหมากแข็งแล้วบัด
หาอย่างใส่
หาถุงใส่หาถุงใส่
สองสองสอง
เออเอาใบตองซะก่อน ดีแล้วตัวปูไข่ให้แม่โอ้คือดีแท้วะ
สองถ้วย
ได้ของดีจากปูแล้ว โอ้คือที่สันหมากอิ่มแล้วเนาะปูเนาะ โอ้บานนี้อิ่มแล้วปูว่าอิ่มแล้ว
เอาสมุดปากกามาให้ปูเด้อบาด
เอา เตรียมสมุดปากกามาให้ปูเด้อ
เสียง
โอ้โหกินแล้ว โอ้
มันเถอะจะมาเดปะอุอะอะเออเออ เออ เด้อ แรกเลยวันนี้ปู่จะให้โชคพวกเองทั้งหลายขอให้เองมีโชคมีชัยนะลูกนะ
ครับผม ดึงออกมาเด้อปูเด้อ เอาสมุดปากกา
ปาดขวด
โอ้โหปูอยากทำ ปูมักมวน
หน่อยน้ำไหล ให้โชคลาภลูกหลาน หมอลำงาม เด็ดเอาออกถ่ายคลิป โชคลาภให้ลูกให้หลาน
โชคลาภลูกหลานเด้อปู่เด้อบาด
ลำสวยแล้วลูกนะลำสวย
โอ้ลำสวยปู่เอ้ยลูกหลานเบิ่งแล้วว่าปู่ลำสวย ลำสวยคักสวยแน่ ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อปู่เอ้ยบาดนี้ลำสวยๆแล้ว
ว่ากูจะให้ตัวพวกเองนะลูกนะ
ครับ สามตัวเด้อปู่เด้อ
เอากระดานมาปู
เอาลูกมา
เอากระดานมาปู่
เขียนกระดาน
ปูสีแดงหรือสีน้ำเงินเนาะ
โอ้
สีแดงเนาะปูเนาะ
ปูอือลือ
ปู่อือลือเด้อปู่อือลือมาหา ปู่เสียโชคลูกหลานแล้วบาดนี้ปู่ เอาเข่งๆเด้อปู่เด้อสามตัวแม่นๆเด้อปู่เด้อ เอาอย่าให้ได้ขึ้นมาลงเอาตรงๆเด้อปู่เด้อ เอากันนะครับเด้อปู่ตัวใดบ่แม่นเดี๋ยวมาตัวลูกตัวหลานเด้อเอากันเลยครับเอ้ย
มาเจอว่า
750แล้วค่ะเด้อปูอือลือให้ น้องมิ้น
สองตัวเด้อปู่เอาสองตัวนำเด้อปู่เด้อ ลูกหลานขอสองตัวนำเด้อปู่
7 9
7ไทย 7ไทยกัน
เก้าไทยก็คือเลยค่ะ มีลาปริศนา
ตามปูเสร็จแล้ว
ไปทางนั้นเป็นเก้า
กินมาทางที่เป็นหก แรง
ตามปูเด้อลูกหลานมีปัญหานั่น
สามตัวแม่นอหย่างเนาะปู่ตัวขึ้นก้อนแม่นอหย่างเนาะปู่เอ้ยลูกหลานฝึกลูกหลานบ่รู้จักตัวที่แรกมันตัวหยัง
ถ้าปู่ให้ถูกมันไม่มีจะอยู่แล้วนะลูกนะ
ถ้าปูให้ถูกปูสิอยู่บ่ได้ แม่น750บ่ปู
ปู่สีโตท่านให้ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งอันนี้เลขปู่ให้นะลูกนะ ต้องถามไอ้ตัวเล็กนะลูกนะอีกสามตัวที่ปู่สีโตให้มันนะลูกนะ ให้พวกเองอายุมั่นขวัญยืน ปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้อายุวันนะสุขะวะนะลูกเด้อ รวยรวยเฮงๆนะ เอาละกูจะอาราธนา กับเมืองวาดานนะลูกเด้อ
สาธุ
โตขึ้นมาไอ้ตัวเล็กเปียกไปหมดนะลูกเด้อ ขอให้พวกเองร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงนะลูกเด้อ
ครับพี่น้อง FC ครับ
อันนั้นก็พ่อแม่อือลือมาลงพานล่างน้องมิ้นนะคะเด้อ น้องมิ้นนี่ก็เป็น ลูกสาวแม่ไร่นี่แหละค่ะ ลูกสาวแม่ไร่ เพิ่นมานำแม่ไร่มื้อนี้พอดีปู่อือลือก็เลยมาลงพานล่าง เพิ่นให้ตัวเลขตัวใดล่ะ
ถ้าให้เบิง950 2ตัว70ค่ะ แม่นเป็นเลขเก่าไทยเด้อค่ะ เพราะว่าเลข7เอามาเบิงใส่กันเนาะเบิงใส่กัน เพราะว่าเราเขียนเลข7เนี่ยเบิงใส่กันแล้ว เพราะว่าอันนี้อยู่ฟังเพิ่นเขียน
950กับ70
แม่นค่ะ
อ๋อ แล้วตัวหนังสืออยู่ไส เอามามาลงมันก็มาเดียว
น้ำให้เพิ่นมา
น้ำ เอามาเบิ่งด้วยบัดนี้
น้
น้ำอยู่ใส่น้ำเมื่อกี้เนี่ย มันตัวใดล่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เมื่อยเมื่อยเมื่อย น้ำน้ำน้ำเมื่อย
เมื่อยแล้วมันมาแห้งเนี่ยน่ะ
มาแห้งมาแห้ง
เพิ่นมาลงผ่านล่างน้องมิ้น เพิ่นเคยให้ที่นึงเอาสามตัวที่ต้นข้อมัน น้องเวทไปนะ
9ครับ950
เพิ่นเคยมาผ่านล่างให้3ตัวตรงๆเลยแม่นบ่ค่ะ
ตอนที่คนข้อลูกหลายปีแล้ว3-4 ปีแล้ว ที่แม่ไล่ที่ไปท้ายถ้ำอยู่
750ใน950
เก่ามันไม่ได้สีเนี่ยนะหนูเนาะ
เลขเจ็ดไทยเป็นเลขของใหญ่
นี่เลข7ไทย
จะเป็นอย่างที่ถ้าเลขเก่ามันสิเป็นแงกแงกจังสี่เออบ่เจ็ดกับเก่าแต่ว่าเลขเก่ามันต้องงอกจังสี่แงกแงกมันสิมีสามยักษ์เออ
เอาเป็น750 950จะชั่วที่สุดค่ะ
เลขเก่ามันสิมี
ค่ะแม่นี่70มันก็อยู่นี่แล้วเด้
ถ้ามาจังสี่กันเฮาพลิกจังสี่
750 950
มันก็เบิ่งบ่ออก
เบิ่งบ่ได้มันเป็นเลข7ไทย เนาะค่ะ950 750ล่ะเนาะสองตัวมันก็เป็น70อยู่แล้ว
น้องเบส
70เลขไทยอยู่หรอติ
เป็นตัว
น้องเบสเอาน้องเบส
FC มันจะญี่ปุ่นเถอะมันโทรมาเดี๋ยวเลขน้องเวทน่ะก็ได้ติดน้ำมัน
เขาได้บ่เนาะข่อย
แม่นลาวเร็ว
บ่เจ็ดกับเก้านี่แหละ
เออเพิ่นมาแห้งค่ะ
แมน
สิได้โชคอยู่ปกติเพิ่นมานี่เฮียนี่เต็มเลยเพิ่นขึ้นมาแต่ในถ้ำเนาะปูเนาะเพิ่นอยู่น้ำเนาะบ่ใส่
แต่ก่อนสิเป็นแบบนั้นนี่ติ
เฮ้ยคือมาทายข่อยครับผม
บ่เห็นบ่เห็นอ่ะเดี๋ยวขอเบิ่งตัว
ข่อยก็อยากอายคือกัน
เดี๋ยวให้บ้านนี่แม่สิไทยให้ตัวเลข
ผมไหม
ให้ FC เพิ่นไปแตะแปลเบิ่งอันนี้เป็นลายมือที่ปูเพิ่นเขียนให้
ลองดู ปูน่าหลอดเพิ่นมาหาว่าอย่างไรวันนี้พ่อรับขันหาขันแปดขัน10ขันเทพขันพรมน้ำพ่อบ่ค่อยอยากให้เพิ่นลงดอกเฮาเมื่อยเจ้าของ
เดี๋ยวขอดูทางนี้หน่อยเอาขอดูหน่อย